Premium Auto Xenon นะครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ ลูกค้าทำการอัปเกรดติดตั้ง projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อมบลัดฟาสเทนนะครับวงแหวน BM Style นะครับ Daylight Audi Style นะครับ พร้อมตัดหมอก LED 1 คู่นะครับ เรามาดูแสงกันนะครับ สตาร์ทรถครับ ครับสตาร์ทรถ daylight กวาดซ้ายขวาครับ ไฟหรี่ครับ ครับไฟหรี่เป็นวงแหวน BM Style นะครับ เสริมหล่อด้วย blue eye นะครับ ตาฟ้าฉ่ำๆเลยนะครับ ต่ำครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวมาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ไฟเลี้ยวครับ นะครับไฟเลี้ยวสเต็ปเลี้ยววิ่งนะครับ นะครับเพิ่มความสว่างด้วยตัดหมอก LED นะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ